กรรมการมีระบบตัดสินที่เป็นมาตรฐาน
เรือพายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2564 สนามที่ 1 ที่ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายราชนาวีจังหวัดระยอง แข่งขันในรูปแบบปิดนะครับ ไม่มีผู้ชม ภายใต้มาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เข้มงวด วันที่ 2 ชิงชัยในระยะ 1,000 เมตร ทั้งหมด 24 รายการนะครับ ไฮไลท์อยู่ที่เรือยาว 10 ฝีพายชาย รอบชิงชนะเลิศ ราชนาวีแชมป์เก่าที่ใช้ฝีพายทีมชาติไทยลงเต็มลำเรือ นำโดยเรือโทบุญส่งอิ่มทิม เรือตีละอเอี่ยมลึก มงคลชัยสนิทภักดีในลูกที่ 8 ยังคงแข็งแกร่งนะครับ ช่วยกันพายเข้าเส้นชัยลำแรก เวลา 4 นาที 25.83 วินาที คว้าเหรียญทองไปครองตามคาด พร้อมกับป้องกันแชมป์ได้อีกสมัย เหรียญเงินชมรมเรือพายเขรางนคร และเหรียญทองแดงชมรมเรือพายจังหวัดหนองคาย ส่วนเรือยาว 10 ฝีพายผสม รอบชิงชนะเลิศ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเชียงใหม่ คว้าเหรียญทองโดยเฉือนชนะกรุงเทพมหานครไปเพียง 0.2 วินาทีเท่านั้น เหรียญทองแดงชมรมเรือพายเขลางนคร ส่วนเรือคายัก2คนเยาวชนชายอภิสิทธิ์ถามอมกับเจษฎาพรสิมมา เยาวชนทีมชาติจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ในลู่ที่ 3 คว้าเหรียญทองตามคาด เวลา 4 นาที 1.46 วินาที ตามมาด้วยณัฐพัฒน์ชัยจันทึกกับกิติทัศน์มั่นจิตจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายกได้เหรียญเงิน และพีรวุฒิช้างปิวกับสิทธิรัตน์จันทรจากราชนาวีได้เหรียญทองแดง ปิดท้ายที่เรือคายัก1คนเยาวชนหญิง สุธาสินีอุดหนุนจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ในลู่ที่ 6 คว้าเหรียญทองไปครอง หลังพายเข้าเส้นชัยคนแรกเวลา 4 นาที 53.33 วินาที เหรียญเงินเพื่อนร่วมทีมนันทการอัมหทรและเหรียญทองแดงปานวาดทองนิ่มจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายก นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเทียนเฉย รายงานจากศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายราชนาวีจังหวัดระยอง